ครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รถที่เอามาให้ชมกันนะครับ ก็ เป็นรถจากแบรนด์ Hot Wheels ครับ ตัวนี้นะครับ ดูจากรูปทรงก็พอจะเดากันได้แล้วนะครับ ว่าเป็นรถอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Ferrari นะครับ Ferrari Enzo ครับ มากับรถสีดำเงานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะร่องรอยถลอกเยอะหน่อยนะครับ พอดีได้มาจาก สินค้าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ มาจากตู้ญี่ปุ่นนะครับ Ferrari Enzo นะครับ มากับสีดำเงาครับ ตัวนี้ ล้อนะครับ เป็นลายห้าก้านครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพลาสติกนะครับ ลื่นครับ หมุนลื่นอยู่ ครับ ตัวรถเป็นนี่ครับ กระจกใสครับ ภายในรายละเอียดครบนะครับมีห้องเครื่องนะครับ มีคอนโซล มีแดชบอร์ด มีพวงมาลัยนะครับ สวยงามครับ ตัวนี้มาสีเดียวกันทั้งคันนะครับ ไม่ได้มีแต้มไฟทงไฟท้ายมาเลยนะครับ รายละเอียดตัวรถสวยงามครับ ครับ ครับ กระจกก็นี่นะครับ อย่างที่บอกครับ เป็นสินค้ามือสองจากตู้ญี่ปุ่นครับ ก็มีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่โดยรวมสภาพสวยงามครับ มาดูรายละเอียดด้านล่างกันบ้างนะครับ ว่าระบุอะไรกันไว้บ้างนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เป็นแบรนด์ Hot Wheels ครับ เป็น Enzo Ferrari ครับ อ่า ตัวนี้มาเลเซียนะครับ ปี สองพันสอง ครับ นี่ครับ ตัวนี้แกนล้อตรงครับ หมุนลื่นอยู่นะครับล้อ ครับ วันนี้ก็ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับ คราวหน้าผมจะเอารถอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ รับรองมีรถมาให้ดูเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ